ตอนนี้ก็สิถามว่า เอาสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยก็แล้วกันเนาะเออสวัสดีครับ
อืมอืม สวัสดีครับ
ลุงอีหยังครับเนี่ย เอา
เหรียญทองมาโค
เหรียญทองอ๋ออยู่บ้านหยังนี่
แต่การที่จริงอยู่
บ้านโคก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งตำบลเมืองเก่าแต่ที่นี่มานี่บ่ได้ย้ายมา
อ๋อ อ๋อครับครับ
ตอนนั้นบ่ได้ย้ายมา
วันนี้ก้อนหน้านั่นสิกินนี่หยังครับเนี่ยไอ้เป็นเป็นนี่หยังก็เห็นว่าเป็นต้มลูกหมาก
เอ่อมันสังเกตว่า ตอนเหี่ยวนี่มันสิปวดปวดช่วงหัวเน่าแต่ก็ตามลำเฮา
อืมเหี่ยว
ก็คิดแต่ว่า คนอายุ สิเข้าหกสิบนี่มันสิเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือลูกหมากโตแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ครับครับ ตอนแรกนี่
ก็บ่ได้กินยาบ่ได้หยังก็เพียงแต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆ
อืม
ก็บ่ได้ซื้อยาพวกซิโตซินมากินบ่ได้กินหยัง
อืมอืมอืม
จนจนกลัวได้มากินเขามานี่
มากินตัวนี้
เออคนเขามาโฆษณาเขาให้กินนี่ล่ะ
อืม
พอให้กินแล้วที่นี่มากินนำๆเขาอยู่สองมื้อ
อืม
รู้สึกว่าการปวดเยี่ยวนี่ ปวดหลายปวดหลายแต่ว่า มันบ่เจ็บคือเก่าแล้ว
อ้าวตะกี้เป็นจังไดเหี่ยว
มันเจ็บเวลาที่เหี่ยวมันเจ็บเจ็บต้องเบ่งเบ่งเบ่ง
พอเหี่ยวออก เหี่ยว
อืมจนว่าค้ำฝานี่แหละเอาจริงๆ
โอ้
จนว่าค้ำฝาเหี่ยวจนว่าหลานไปเบิ่งน้ำแล้วตาทำงั้นทำไม อืม มันมันก็สิเหี่ยวคือเฮาอ่ะนะหนูจะเยี่ยวเหมือนตาบอกหนูไม่ได้หนูเป็นผู้หญิง
<laughs> มันปวด เออ เออ
ที่นี่พ่อเขา คนมาแนะนำให้กินพ่อกินเข้าไปประมาณ
เออ
กินอันนี้ก็กิน
สองมือเนาะ
สองมือ
สองมือที่นำนำกินจนหอมมือขึ้นว่าน
ครับครับอืม
มันเหี่ยวบ่ปวดที่นี่
บ่ปวดเลย
มันบ่ปวดลำกล้องหมายว่าแต่ปวดเหี่ยวอยู่ประมาณสิบนาทีเหี่ยวสิบนาทีเหี่ยวสิบนาทีเหี่ยวแต่มันออกหลาย
เออเออ เออเออเออ โอ้มันสิขับออก ออกออกหลายกว่าเก่า
อืมออกหลายแล้วก็สีเหลืองมาเลย
อ๋อครับครับ
เออสีเหลืองมาเลยเออเออแต่มันก็คอยจางออกจางออกเขาเลยบอกว่า
อืม
เอออันนี้ล่ะเกิดจาก การอักเสบของต่อมลูกหมาก
เขากิน ต้มลูกหมากอืม
เพราะว่าคนอายุหกสิบมันจะต้องเป็นต่อมลูกหมาก
แม่นแม่น
เออนี่ล่ะ
อื ม
แล้วก็เลยว่า คุยกันนะขาวว่าเดี๋ยวเฮาไปอัน เฮาไปบอกเขาฟังกันนะขาวแล้วเฮาจะได้มากินขวดนึง
เออ
เออ เพราะว่าที่นี่ถ้าผู้ได้เป็นนั่นแต่คนหนึ่งอยู่นี่พ่อใหญ่อยู่นี่เล่าเล่าไปเฮ็ด
ต้มลูกหมาก
เราเป็นต่อมลูกหมากโตเราเคยไปผ่าตัดมาแล้วแต่เขาหันสิบ่กินน้ำเฮา
อืม อืม
เขาสิถือว่ามันแพงนะเข้าใจนะ
อืมครับครับ
เออแต่เฮานี่ค่อยเชื่อค่อยเชื่อว่า
ฮู้ว่ามันดีเลยเออ
ยามมื้อเช้ามาข่อยเหี่ยวสำบายแล้วเวลานี่จากมื้อนั้นมาถึงตรงนี้
ตอนเนี้ย โอ
แล้วข่อยก็บ่ป้วดเหี่ยวแต่เมื่อวานข่อยจนได้บอกกับแม่บ้านว่าเฮ้ย
อืม
ข่อยมาเหี่ยวแถววะ
เหนียวอ๋อ
ข่อยมาเหี่ยวแถววะ
สงสัยมันสิอั้นไว้โดนหรอมั้ง
อือ มันต้องกั้นไว้เพราะเพราะเพราะต่อมลูกหมากตูมันยุบลงแม่นบ่ล่ะ
มันออกบ่ไหว มัน มันเหนียวบ่สุด
มันก็คล่องออก
เออ
แล้วเขาก็เริ่มปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวเจ้าว่า
อืม เออ
นี่ล่ะ
<laughs>
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เออโอเคโอเคครับครับ
อืมอืมอืม คอยถึงว่า
อืม
คนเฮาทะลังหกสิบนี่ให้เขากินไปเถอะ